เคยสงสัยไหมว่าการเสริมฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนสามารถปรับสมดุลฮอร์โมนและเพิ่มคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นได้อย่างไร หากคุณรู้สึกเหนื่อยง่าย ขาดความมั่นใจ มีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับฮอร์โมน เรามีคำตอบสำหรับคุณครับ TRT หรือ Testosterone Replacement Therapy คือการปรับฮอร์โมนในร่างกายให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม ช่วยเพิ่มพลังงาน เสริมสร้างกล้ามเนื้อ และเพิ่มคุณภาพชีวิตโดยรวม ที่ Doctor Kris Clinic เรามีบริการ TRT ซึ่งดูแลภายใต้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพเพศ พร้อมการตรวจวิเคราะห์เลือดเพื่อประเมินผลอย่างละเอียด สะดวก ง่าย ปลอดภัย ด้วยการนัดหมายผ่านทางออนไลน์ และการให้บริการทาง telemedicine ยาได้รับมาตรฐาน และกระบวนการฉีดปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ Doctor Kris Clinic เราพร้อมใส่ใจดูแลคุณทุกขั้นตอน เพราะคุณคือคนสำคัญของเรา สนใจบริการ TRT ติดต่อเราที่ Doctor Kris Clinic เพื่อชีวิตที่สมบูรณ์มากขึ้น